ดาราสาวคนดัง อวดบ้านพูลวิลล่าหลังใหม่ที่เขาใหญ่พร้อมเปิดให้บริการแล้ว เรียกว่าเป็นสาวสวยที่ขยันหาเงินเก่งมากๆเลยแหละค่ะสำหรับหนูเล็กก่อนบ่าย ที่นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว หนูเล็กยังขายของออนไลน์ และหันมาเริ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สร้างพูลวิลล่าสไตล์นอร์ดิกไว้ที่เขาใหญ่ด้วย ล่าสุดหนูเล็กได้โพสต์ภาพบ้านที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเผยว่าเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการรีวิว @win_poolvilla #winpoolvilla เขาใหญ่ พูลวิลล่าเขาใหญ่สระซีทูเปิดใหม่ล่าสุด บ้านสไตล์นอร์ดิก เพดานสูง โปร่ง เย็นสบาย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พักได้ไม่เกิน 13 ท่าน หน้าบ้านกว้างจอดรถได้ 3-4 คันสระว่ายน้ำเกลือ ผนังกระจกใส 3x7 เมตร หลุมปาร์ตี้ริมสระซีทูพร้อมเตาปิ้งย่าง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว ห้องน้ำใหญ่พร้อมอ่างอาบน้ำ สุขภัณฑ์แบบวินเทจ คาราโอเกะครบเซต ห้องทานอาหาร ริมสระว่ายน้ำ อุปกรณ์ครัวครบ ทำอาหารได้ สวนส่วนตัว ลานดาดฟ้าส่วนตัว มีแม่บ้านให้บริการเพิ่มความสะดวกสบาย มีรปภ.รักษาความปลอดภัยในโครงการตลอด 24 ชั่วโมง ร้านอาหาร เครื่องดื่ม อยู่หน้าโครงการ เปิด 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม หน้าผาคาเฟ่เพียง 1 นาที เซเว่นเพียง 3 นาที ปั๊มปตท.และอเมซอนเพียง 7 นาที ร้านกาแฟเช่น บรรยากาศ โบโคลิก คาเฟ่ 88 เพียง 3-5 นาที ทัสคาน่า อยู่เขาใหญ่ บริบท คีรีมายา น้ำผุดเขาใหญ่เพียง 6 นาที อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพียง 15 นาที ถนนธนรัตน์เพียง 10 นาที ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมาย เชิญมาพัก #บ้านวินกันนะครับ Happy New Year 2567 กันนะทุกคน บรรยากาศดีสุดๆ น่าไปเที่ยวพักผ่อนมากๆ